วันนี้เราใช้ซอสยากินิขุตาเอโร่นะคะ ซึ่งเป็นซอสที่มีความอร่อยอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ ข้าวหน้าสันคอยากินิขุพร้อมกับน้ำจิ้มยากินิขุของเราค่ะ อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะโอไฮโอ こんにちは こんばんは <laughs> วันนี้นะคะกันจะพามาทำเมนูข้าวหน้าสันคอยากินิขุค่ะทำง่ายง่ายมากๆ ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ไปลองทำเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นที่การหุงข้าวก่อนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกันใช้ข้าวญี่ปุ่นนะคะ สายพันธุ์ซาซานิชิกิตราเอโร่ค่ะ ซึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ ที่ปลูกที่เชียงรายค่ะ คุณสมบัติของมันนะคะก็คือมีความหอมนุ่มเหนียวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะล้างข้าวนะคะ เราก็จะขัดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งน้ำมันใสนะคะ ขัดจนกระทั่งตัวน้ำมันนะคะ เริ่มใสแล้วนะคะ ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ หลังจากล้างข้าวน้ำใสแล้วนะคะ ก็เทข้าวลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ก่อนหุงนะคะ เราก็จะเพิ่มกลิ่นของข้าวด้วยการใส่ขิงลงไปนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการทำเนื้อสัตว์แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อหมูแช่แข็งนะคะ เป็นสันคอสไลซ์ของเอโร่นะคะ มีความสดสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ โรยเกลือนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ หมูขึ้นสีได้ที่แล้วนะคะ วันนี้เราใช้ซอสยากินิขุตาเอโร่นะคะ ซึ่งเป็นซอสที่มีความอร่อยอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายสะดวกด้วยค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือให้ตัวเนื้อหมูนะคะ ดูดซับน้ำซอสลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟค่ะ เริ่มต้นด้วยข้าวญี่ปุ่นที่เราหุงไว้แล้วนะคะ ราดน้ำซอสลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะแต่งหน้านะคะด้วยไข่แดงดองนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้าวของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะทานกับน้ำจิ้มยากินิขุนะคะ ซึ่งก็ทำง่ายๆมากเลยนะคะ เติมกระเทียมค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวหน้าสันคอยากินิขุพร้อมกับน้ำจิ้มยากินิขุของเราค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ